สวัสดีค่ะ ก็หายไปนานเลยเนาะ เพราะว่าคอมพัง งานประจำยุ่ง แถม ดันไปติดเล่นเกม co-op กับไอ้น้องชายตัวดีซะด้วยสิ ไอ้ It Takes Two น่ะ ทุกคนคงรู้จัก ตอนแรกจะเอามาเป็นคอนเทนต์หลักตัวใหม่นั่นแหละของช่อง ปัญหาคือไอ้น้องมันไม่ให้ความร่วมมือในการพากย์ ก็เรากลับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Wholesome Out and About เป็น demo นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับแบบเกมปลูกผักปลูกหญ้ามุ้งมิ้งกุ้งกิ้งน่ารัก ในโลกที่ทุกอย่างล่มสลายหลังภัยพิบัติ อะไรอย่างนั้น ก็ลุยเลยแล้วกัน เสียงเพลงตัดเอางี้เลยเหรอ ตัดเรื่องนี้เลยเหรอ เลือกรูปร่างหน้าตาก่อน ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างจากสีผิวโซนนี้เท่าไหร่ฮะ ประมาณนี้กัน โอเค บ้าจริงสงสัยอะไรตัวเป็นตัวนานเวอร์ น่าจะแบบโอเค น่าจะไม่ได้แล้วไม่ได้พูดเลยสักคำ ทีนี้ชื่อตัวละครก็แน่นอนว่า ชื่อดั้งเดิมของช่องเรา ตั้งแต่สมัยสิ้นคิด จนถึงทุกวันนี้ก็ยังสิ้นคิดเหมือนเดิม ใช่แล้วน้องกาว อย่าถามว่าทำไมถึงได้ชื่อนี้มาในวันนั้น ทุกวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ แม่งคือความมั่วขึ้นมาล้วนๆ ฝนตกว่ะ แต่จอจะดำอย่างนี้ให้เราจริงๆตลอดไปจริงๆเหรอ เอ้ย ขอกราฟิกหน่อยดิ ประหยัดงบได้แบบ เสียงความชิบหายคือฟ้าฝนตกแล้วก็จอดำไปเลย อ้าอะไรเนี่ย ภาพสภาพ พังยับเละเทะ ตุ่มเป๊ะ เสียงเหมือนรูดซิป นี่ไงเราเองที่อุตส่าห์แต่งตั้งนาน อย่าถามว่าทำไมสีชมพู กูชอบ เหตุผลมีแค่นี้เลย คุณยาย ฮัลโหลลูก ช่วยยายหน่อยได้ไหม แม่ฟักทองน้อยของยาย มันบอกว่า หลังจากส่งข้อความได้หลังเสียงสัญญาณดังปี๊บ อ๋อ อันนี้คือเสียงจากโทรศัพท์เนาะ หวังว่าหนูจะไม่เป็นไรนะ เราอาจจะต้องหาที่อื่นที่จะนอนในคืนนี้ พายุน่ะทำให้ภูเขาถล่มทั้งเมืองเลย แล้วก็ ต้นไม้นี่ก็พังถล่มใส่หลังคาบ้านยายด้วย หนูจำทางมาบ้านยายได้ใช่ไหมลูก พายุน่ะทำถนนหนทางเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย เพราะงั้นต้องระวังตัวเองนะ แม่ฟักทองน้อยของยาย แล้วก็นะ เพื่อนรักของยายบาบาร่าน่ะ จะออกไปเกี่ยวหาอาหารอยู่ใกล้ๆกับ campsite ของหนูนะ บางทีหนูอาจจะลองฝากดูเขาให้หน่อยได้ไหม ไว้เจอกันนะ โอเค ได้ภารกิจมาแล้วคือไปตามหายาย เอ้ย เพื่อนยาย กด E เพื่อคุยกับแอนนี่ น้อย เห็นไหมเนี่ย campsite ของฉันเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว ดูเหมือนเต็นท์ฉันจะเหมือนต้องการแบบการทำให้มันแข็งเสริมแกร่งขึ้นมากกว่านี้ ถ้า campsite ยังสภาพอย่างนี้ เมืองนี่ยิ่งเละกว่าเข้าไปใหญ่ เราต้องเข้าไปเช็คทุกคนหน่อยแล้ว ตามมา ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เหมือนว่าเราสองคนเนี่ย มาตั้งแคมป์ในป่ากัน แล้วกลายเป็นว่าเกิดพายุเข้า ซึ่งไม่รู้อีท่าไหนเต็นท์กูอยู่ แต่เมืองยายพัง ชีพายทางตัน ก็เหมือนเราจะพยายามบีบตัวเข้าทางนี้ได้หน่อยแหละ ถ้าเราพยายามด้วยกันน่ะ เธอนำเลย เดี๋ยวฉันตามไป แล้วจะนำยังไง อ๋อ บีบตัวเอง ขอบคุณสำหรับแอนิเมชันที่แสนจะเลิศหรู อ๋อ เจ็บจี๊ดเลย ดูเหมือนจะโดนมือบาด มือจะโดนเสี้ยนตำ เสี้ยนบาดนั่นแหละ บาบาร่าต้องทำแผลให้ฉันหน่อยแล้วล่ะ อีกแล้ว เท่าที่ฉันรู้จักบาบาร่านะ เธอน่าจะมาหาอาหารแถวหาของป่าแถวนี้แหละ เดี๋ยวเราลองมาตามหาเธอกัน ได้จ้า เกมแม่งประหยัดแอนิเมชันกันเกินไปหน่อย ขอเป็นคัตรูปนิ่งก็ได้ไม่ต้อง cutscene เลยขอเป็นรูปนิ่งให้แสดงว่าทำอะไรเหอะ อย่าพี่อย่าตัดดำขนาดนี้ ใจหนูบดี แล้วเพื่อนยายก็โผล่มาราวกับนัดไว้ ดูสาวเลยลูกสาวดีดูสาวเนี่ย คนสองเดงออกเพื่อนยาย แอนนี่หนูลูกทำตัวเองเจ็บตัวอีกแล้วเหรอ มานี่มาเดี๋ยวยายดูแผลให้ หนูทำมือตัวเองโดนบาดตอนที่พยายามหลุดแบบพยายามจะขยับพวกต้นไม้ที่ขวางทางน่ะ หนูรีบออกมาที่เมืองเพื่อให้แน่ใจทุกคนกำลังโอเคอยู่ อย่างที่คิดเลยหนูนี่เป็นเด็กดีจริงๆเลย แต่มือเธอเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะ มา เดี๋ยวไปเอาริบเบิร์ดแทนเต้นเพื่อมาทำแผลกัน น่าจะเป็นชื่อสมุนไพร อ๋อ หนูเห็นมันอยู่ที่ตรงทางเดินไปตรงชายฝั่งอ่ะ มันงอกขึ้นบนขอนไม้ต้นไม้เต็มไปหมดเลย สายตาแหลมนี่แอนนี่ เพื่อนของเธอนี่จะช่วยพวกเราเก็บเกี่ยวมันได้นะ เอาตะกร้านี้ไปแล้วก็ไป แล้วก็รับการ์ดเก็บเกี่ยว ที่จะมีข้อมูลเกี่ยวกับริบเบิร์ดแพลนเต้นเข้าไว้ ใครมันตั้งชื่อต้นไม้ให้มันยากออกเสียงยากขนาดนี้วะ มันจะให้ช่วยหนูหาต้นไม้นี้เจอแล้วก็เก็บเกี่ยวใบของมันมาได้ ต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเติบโตโดยแบบกับพวกที่มีสปีชีส์คล้ายๆกันริบเบิร์ดเนี่ยโตเกี่ยวโตใกล้ๆกับหญ้าของมันนั่นแหละ Broadleaf Plantain กูไหว้แล้วใครก็ได้ช่วยตั้งชื่อมันง่ายๆหน่อย เพราะงั้นหนูน่าจะเก็บไอ้นี่ไปด้วยแล้วกันนะ จะได้ดูหามัน อย่าเอาไปหมด โอเคไหม เพื่อให้ต้นไม้จะได้ยัง คงสุขภาพแข็งแรงและเติบโตขึ้นมาใหม่ได้งอกขึ้นมาใหม่ได้ Ripwort เนี่ย จะโตในที่ที่มีแสงแดดสาดส่องตลอดทาง แล้วเราก็ได้ไอเทเป็น ตะกร้าของยายบาบาร่าอาอา แล้วก็การ์ดของ Ripwort การ์ดของ Broadleaf โอเค เราได้การ์ดของต้นไม้มา2ใบเนาะ ชื่อมันว่ายากแล้ว ชื่อทางวิทยาศาสตร์แม่งโหดจัดกว่าอีก กวายล่ะ กด G เพื่อดูการ์ด เมื่อกี้เห็นหน้าหลังมันมี ข้อมูลแต่เหมือนเราอ่านไม่ได้แฮะตัวเรา F ก็คือตะกร้าที่ยังว่างเปล่า ยาย บอกทางหนูหน่อย ยายบอกทางหนูหน่อย อันนี้ก็ได้บอกทางกูหน่อย ชายฝั่งมาอยู่ทางไหน
5 minutes later.
เจอสักทีโว้ย เครียดไม่ใช่อะไร กูจิ้มจนเหนื่อยแล้ว อันนี้ใช่ Ripwort ไหมใช่แหละ Long and thin บินมี บินมีดอกสี ครีมครีดอกที่ออกจากครีมครีมมีหนามที่ กับกระเปาะ เมล็ดพันธุ์สีน้ำตาล แล้วก็ใบเนี่ยยาวๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็ได้แล้ว1อัน แล้วถ้าเป็นต้นนี้ล่ะ ยังน่าจะเป็น broadleaf เพราะใบเนี่ยจะกว้างๆเป็นทรงโก ทรงเหมือนกับทรงไข่ ส่วนดอกเนี่ยก็จะเป็นยาวๆ ถูกต้อง แล้วได้มา2พืชแล้ว ทีนี้เราก็เก็บ อันนี้ให้ยายได้สักที ยายบอกห้ามเก็บหมด เพราะงั้นเอาประมาณนี้ก็พอ กูด เอาไปให้ยาย คำถามคือกูวิ่งมาถึงไหน ยายอยู่ที่ไหน กูหลงทางไปไกล อ๋อ ตรงนี้ก็มีเหรอ หลงทางไปไกลพ้น เมื่อเวอร์ ยายบาบาร่าลงมาแล้ว พอใจยายยัง อ๋อ ต้อง4ใน12 โอเค กูยังเก็บไม่ครบ กด เก็บ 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 เก็บให้มันหมดเร็วๆ โอเค เก็บได้ครบแล้ว ก็ไปหายายซะ ยายจ๋า หนูมาแล้ว เยี่ยมมากเลย เมาซี่ เมาซี่แปลว่าอะไร ใบพวกนี้ดูน่ารักมากเลย หนูนี่ดูมีความสามารถในการตามหานะเนี่ย เพราะที่เราอาจจะเก็บพืชอีกสักหน่อยก็ได้นะระหว่างที่เราอยู่ข้างนอกนั่น พายุแบบนี้เราดูเหมือนต้องมี supply เสบียงเพียบอีกเลย ใช่ มีสต็อกของสมุนไพรเก็บไว้เยอะๆแล้วก็ยาเก็บไว้เยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ฉลาดมาก ถ้าเกิด หนูเอารูปที่หนูถ่ายเกี่ยวกับพวกต้นเกี่ยวกับพืชพันธุ์แบบนี้มาได้ ยาก็จะบอกได้ว่าไอ้กะให้การ์ดเก็บเกี่ยวพวกนี้กับเธอได้แล้วเธอจะรู้ว่าเธอต้องเก็บอะไรและมันคืออะไร อ๋อหนูมีกล้องสำรองไว้ให้ยืมพอดี น่าจะไม่ใช่หนูแล้วมันคุยกับเราแล้ว อ๋อฉันมีกล้องสำรองไว้ให้เธอยืมพอดีเลย ใจกว้างมากเลยลูก เอารูป ของพืชพันธุ์อะไรก็ตามที่หนูหาเจอมาให้ ยายดูนะยายก็จะได้ให้การ์ดเก็บเกี่ยวกับหนูเพื่อจะนำทางให้เก็บเกี่ยวได้อย่างปลอดภัย ระวังตัวด้วยนะ พืชหลายอย่างเนี่ยอันตรายบางอย่างก็ดูใกล้เคียงกันคล้ายกัน หนูต้องดูให้ดีว่าหนูจะเก็บอะไรก่อนที่จะหยิบมันขึ้นมาโอเคไหมแล้วเราก็ได้กล้องของแอนนี่ จำได้ว่าเมื่อกี้ตอนที่หลงทางเราไปเห็นพืชอยู่สองสามอย่าง นี่ไงหนึ่ง ไอแชะว้าวรูปอันสุดแสนจะวิจิตรการตา ตรงไหนมีอะไรอีกตรงไหนมีอะไรอีก อ๋อตรงนี้คือ อันที่เรารู้แล้ว ตรงนี้อีกหนึ่ง เหลืออีกสองอัน เหลืออีกรูปเดียวโอเค อันนี้เดซี่หรือว่าคาโมไมล์วะ ไปเหอะกลับไปหายายกัน ว่าแต่ชีแอนนี่หนูจะชิลมากเลยนะลูกชิลเกินกินแรงกูเนี่ยให้กูวิ่งอยู่คนเดียวเลยว้าว โอเคเอารูปให้ยายดูซะ ว้าวหนูเจอคาโมไมล์อะ ป้าของยายน่ะมักจะดื่มชาคาโมไมล์ประจำเลยแหละมันช่วยให้หลับสบายและผ่อนคลาย เธอจะเอาใส่กระติกน้ำใบเล็กๆไว้ทุกครั้งเวลาที่จะไปไหนก็ตาม แล้วก็นี่คือญาติของมันนะ เป็นเดซี่ทั่วไป มันจะมีรสขม มันจะเป็นดอกไม้ที่มีรสขมที่ช่วยให้แบบมีรสช่วยบรรเทาแล้วก็มีรสชาติที่น่า อร่อยมากเลยเวลาอยู่ในสลัดน่ะ ได้คาโมไมล์มา ก็ได้เดซี่ไปด้วยแถมกันมา เย่แปลว่า demo พวกนี้อาจจะให้เราดูได้เนี่ยแหละหนึ่งสองสาม สี่ เออก็ครบแล้วดีกว่าที่ถ่ายมา ดูอีกยายดูอีกยายส่วนอันนี้แดนดีไลออนเป็นพืชที่กินได้ เป็นมีส่วนควรเป็นยาด้วยนะชื่อของมันเนี่ยเหมือนมาจากภาษาฝรั่งเศสที่ชื่อว่าที่ใช้คำว่า dente de leone ใครรู้ภาษาฝรั่งเศสช่วยด้วย ช่วยด้วย ความรู้ภาษาฝรั่งเศสของเราเป็นศูนย์ ที่แปลว่าฟันของสิงโตล่ะ เพราะว่ามันมีใบหน้าตาอย่างนั้นไงล่ะ แล้วก็ที่ดูคล้ายกันแต่มีสรรพคุณทางยาน้อยกว่าเยอะ มันเรียกว่า flatweed กาแฟที่ยายชงในวันก่อนก็ทำมาจากรากของ flatweed นี่แหละ โอเค อันนี้แดนดีไลออน แล้วก็ flatweed เออ คล้ายกันจริง คล้ายว่ะ ไหน ยาย ขออีกนิดนึง อ๋อ นี่พืชโปรดของยายเลย Stinging Nettle ขอชื่อง่ายๆได้ไหมยาย ปกติเจอมันในพื้นที่ที่รกร้างแล้วก็แบบเละเทะ ถูกรบกวน disturb and ruin ใช้คำว่าอะไรดีวะ แต่เอาไว้มันเละอะ มันมีสรรพคุณสารอาหารที่สุดยอดเยี่ยม และรสชาติเนี่ยเหมือนผักโขมเลยนะ และอันนี้ก็คือ Red Dead Nettle ดูจากชื่อแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเป็นตระกูลของมิ้นท์ใช่ไหมล่ะ บางครั้งเนี่ยก็จะถูกเก็บได้จากบนพื้นเนี่ยแหละ อันนี้คือ Stinging Nettle ส่วนอันนี้คือ Red Nettle อ๋อใบจะเป็นสีแดงๆเนาะ เดี๋ยวอีกสองรูปสุดท้ายก็คือ ไอ้ที่เราไปเก็บถ่ายมาได้ รูปสุดท้ายยายนี่คืออะไร นี่คือยาโร่ เป็นสรรพคุณทางยามากมายนะ แล้วก็ช่วยหยุดห้ามเลือดได้ด้วย กินได้ด้วยนะ ถึงจะขมไปหน่อยก็เหอะ ส่วนรูปนี้เนี่ย มีพิษมากเลยเรียกว่า hemlock เขาบอกว่านักปราชญ์ที่ชื่อว่าโสเครติสเนี่ยก็ตายจากการกินพิษ hemlock นั่นก็แบบไม่นี่แหละโอ้ยลิ้นเลือกพันกันขอร้องแล้วทีนี้คือแปลว่าเราต้องแยกไอ้อื่นยังไม่เท่าไหร่แต่เราต้องแยกระหว่าง yarrow กับ hemlock ให้ดีไอ้เหี้ยแล้วหน้าเหมือนกันด้วย อันนี้คือ hemlock มั้ง มีใบเหมือนเฟิร์น คือเดาจากแค่ว่ามันมีดอกหนากว่าแค่นั้นเลย มีดอกเป็นพุ่มสีขาว แล้วก็ลำต้นเนี่ยจะมีจุดสีม่วง เยี่ยม แล้วอันนี้ก็คือยาโร่ มีใบเป็นเหมือนขนนก มีดอกสีขาวเป็นพุ่ม แบบจิ้มผิดอัน เอาเป็นว่าต้นตรงต้นมีขนแล้วกัน แล้วก็ดอกสีขาวเป็นพุ่ม เย้เราต้องเก็บเกี่ยวป่ะเก็บใบ เก็บดอก เย้ เนียนเก็บ hemlock ไปให้ยาย ยายจะด่าไหมนี่ อันนี้ดูจากจำนวนดอกที่น้อยน่าจะเป็นแดนดีไลออนกูแยกพืชจากจำนวนเลย พูดเลยชีวิตจริงก็แยกต้นไม้ไม่ออกจ้า มี ใบ แหลมๆยาวๆเหมือนฟัน มีต้นลำต้นที่ค่อนข้างจะยาวมั้งแปลแบบตรงๆทื่อๆเนี่ยกลวงๆแล้วก็ มีดอกที่สีเหลืองสดใสกินได้เย้ ส่วนอีกต้นหนึ่งที่สูงกว่านี่คือแฟลตวีด มีลำต้น ยาวเป็นลำขลุ่ย ปกคลุมด้วยขน ลำต้นเนี่ยค่อนข้างจะบาง ดอกสีเหลืองสดใสปุ้งปิ้ง แล้วก็ใบโอเคตามนั้น เก็บเกี่ยวให้ยาย แล้วก็เก็บใบแฟตวีดให้ยายชงชาด้วย อันนี้คือสีไอ้ Red Dead Nettle แน่ๆเพราะสีมันแดง โอเคฮะนี่คือวิชาพฤกษศาสตร์ มีลำต้นที่เป็นขนมีใบที่เป็นขนหันไปทละทิศ แล้วก็ใบสีม่วงจะอยู่ข้างบน ต้นเป็นสี่เหลี่ยม ดอกนี่เป็น สีม่วงๆโอเค แล้วก็อันนี้ Stinger Nettle มีใบเป็นรูปหัวใจ ขอบหยักๆต้นเป็นสี่เหลี่ยมๆอ้าวนิ้วไปโดนดอกดอกเนี่ยเป็นดอกเล็กๆสีขาวโอเค ที่เหลือก็คือเก็บเกี่ยวให้ยาย นี่ไงเจอแล้วเดซี่ของฉัน ต้นนี้น่าจะเป็น ดูจากใบน่าจะเป็นคาโมไมล์ เพราะว่ามีใบเป็น เล็กๆสีเขียวๆเปล่งประกายแล้วก็ดอกเหมือนเดซี่ โอเค ขอบคุณนะที่อธิบายว่า ดอกเดซี่เหมือนเดซี่เออเลออนก็เหมือนเดคาโมก็เหมือนเดซี่แม่งเป็นญาติกันนี่หว่า โอเค ดอกเป็นจานสี ดอกเหมือนเป็นเกสรสีเหลืองที่มี กลีบสีขาว ลำต้นเป็น บางๆมีขน สีเขียวแล้วก็ใบเป็นเล็กๆสีเขียวเหมือนช้อนเย่ เก็บเกี่ยวซะ เก็บแต่ดอกเนาะ เดซี่เอาใบได้ด้วยเหรอ ขาดต้นเลยที่ยังไม่ได้เก็บ อ๋ออ๋ออ๋อ อีต้นนี้เนาะ ไอ้ต้นนี้ยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้เก็บไปแต่ต้นที่เอาไปทำแผล โอเคครบ จบกระบวนความที่ก็ไปกลับไปหายายซะ กูวิ่งไปทางไหนวะเนี่ย ยายจ๋าหนูเก็บต้นไม้มาแล้วพอใจยายยัง เก่งมาก เสบียงพวกนี้จะช่วยให้เราเนี่ย มันมีฐานที่มั่นที่มั่นคง มือของแอนนี่เองก็ดูดีขึ้นมาแล้วขอบคุณเธอมากเลยนะ มือของฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยแหละขอบใจมากเลยนะ ถึงแม้จะพูดเลยเหมือนกับเกี่ยวกับต้นไม้พวกนี้ไม่ได้เลยก็เหอะฉันเสียดายจังบาบาร่ากับฉันเนี่ยจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำเพื่อให้แน่ใจว่าพวกนั้นจะไม่สร้างปัญหาให้นะ หมายถึงอะไร ไม่เข้าใจเท่าไหร่ คือหมายถึงไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมถึงต้องอยู่แต่รู้ว่าแต่พวกมึงจะทิ้งกูแล้วให้พี่ไปผจญภัยอยู่คนเดียว บาบาร่าทำไมไม่ไปเจอยายของเธอไปหายายของเธอล่ะลงไปตามทางไปตาม ไอ้ชายฝั่งนี้นะก็จะเจอ ป้ายบอกทาง แล้วก็ตรงไปทางขวาเลี้ยวขวาเดี๋ยวก็เจอ จะจำฮะตรง ไอ้ป้ายเมื่อกี้ตรงไปทางขวาแล้วเลี้ยวขวา ไปทางขวา เอ๊ะถ้าไปทางนี้จะจบ demo เหรอ ขอ มันมีทางอื่นให้ไปอีกปะ ทางนี้ก็ไม่มีให้ไปอยู่ดีตันแล้วเย่ แล้วกูมาทางไหนวะเนี่ย โอเค จะจบ demo แล้วสินะ มันจะจบที่ตรงไหนกัน แต่เป็น demo ที่แปลกมากเลยนะ ที่แจ้งเตือนก่อนว่า กูจะจบ demo แล้วนะจ๊ะ ปกติไม่ค่อยมีนะ ปกติคืออยากจบก็จบ เออ แปลกดี นี่คือรูปในโปสการ์ดที่ยายส่งมาให้ สภาพ เละดูอย่างอื่นไม่เท่าไหร่ อีท่าเรือเละๆเลย ก็จบไปแล้วนะคะกับ Wholesome Out and About ตัว demo เป็นไงบ้างคะ เป็นนานๆทีเราจะเล่นเกมน่ารักใสๆเนาะ ปกติเล่นแต่อะไรปั่นๆ ไม่ก็เป็นผีๆสางๆ ก็ถ้าใครชอบเกมแนวนี้ก็แนะนำกันต่อมาได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ Subscribe กดกระดิ่งตุ้งติ๊งตุ้งติ๊งเป็นกำลังใจจะขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย